นี่ครับมา ชมฮีโน่ครับติดติดตามเคยครับ นี่ครับเสียปานครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตามอดั้มซิ่งครับวันนี้ มาชม
นายเจ้าปุ๊บตัดเลย
ถอยได้ไหม ถอยได้ไหมครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง มาครั้ง <laughs> มาปุ๊บก็ติดเลยครับนี่ครั้งแรกเลย ทำยังไงทีนี้
โอ้ไม่มีทางวิ่งแล้ว
โอ้ เนี่ยเสียปานติดเรียบร้อยครับ ช็อตเด็ดวันนี้ เอาแมคโครมาดันแล้วอันนี้ เนี่ย จมมิดจมมิด โอ้ยจมมิด เนี่ยครับนำเจ้าเอเคมาช่วยครับ เจ้าเคส เนี่ยครับ สามหนึ่งสามดีสองเจจี โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหว จมมิดครับพี่น้อง เอ้า โอ้สบายสบายครับโอ้ยกยกยกโอ้ โอ้หนักหนักจัด ยาวยาว โอ้กระบะหลุด หนักจัด จมมิดครับนี่ เพิ่งฝนตกได้ประมาณ สามวันนะครับ อ่าปรับทางครับปรับทาง วิ่งตรงไหนก็ติดตรงนั้นครับ นี่ เมื่อวาน ไม่ได้มาถ่ายครับเมื่อวานติดติดทุกคันครับเมื่อวาน เมื่อวานมีเจ้ามะนาว รถคันสีม่วงสองร้อยสิบเหมือนกัน หลายคันครับเมื่อวานคันสวยๆ อ้าวปรับแต่ง ปรับแต่งต่อครับ เอาเดินย้ำ ให้แน่นนะครับนี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่เข้ามารับชมครับนี่ครับ งาน เป็นงานลอกนาครับ เพื่อเอาไปถมที่นะครับ โอ้อันนี้วิ่งสบายแล้วนี่ ปรับทางให้แล้ววิ่งสบายครับนี้ โอ้ ปรับทาง ทางโน้นด้วยทางโน้นทางโน้น ปรับทางสักหน่อยครับ นี่เดี๋ยว ฮีโน่หนึ่งเจ็ดห้า ฮีโน่หนึ่งเจ็ดห้ากำลังจะออกมา นี่ครับตกตกแต่งทางนะครับ เดี๋ยวรถลูกน้องจม โอ้ เจ้าเดก้ามาแล้ว นี่ครับ เจ้าเดก้า หนึ่งเจ็ดห้า โอ้ดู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  ดูพี่น้องดูจะไหวไหมเนี่ย ปรับแต่งทาง ทางมันจะดินยังไม่ค่อย แข็ง เนื่องจากฝนตก สามวัน เลย ดูครับเจ้า เดก้า หนึ่งเจ็ดห้านะครับ โย่โย่ โอ้โย่ ไม่ไหวเลยงานนี้นี่ โอ้ดินดินหนืดจัด ดินหนืดจัดนะพี่น้อง จัดแล้วพี่น้องนี่ อ๋อ ปรับแต่งทางเรื่อยๆครับ เนี่ยต้องทำใจนะครับช่วง หลังจากที่ฝนตก งานก็เร่งครับ ประมาณร้อยกว่าเที่ยวครับ เอ้าโย่ โอ้ ดูรถไมคโครก็ตีเหมือนกันเนี่ย จะทำไงครับนี่ ดูรถหมูโบราณมาแล้วครับ นี่ฮีโน่โบราณหนึ่งเจ็ดห้าก็มา เมื่อวานช็อตเด็ดเยอะเมื่อวาน เออมาชม ฮีโน่ของ เสียนาฏครับนี่ เอายังจอดพักนานทั้งนี้ คันนี้ก็ติดบ่อยเหมือนกัน ติดทุกงาน พักเที่ยงกินข้าวยังไม่อิ่ม ทำไมติดบ่อยเลย <laughs> ติดบ่อย ดินมันนี่เนาะ โอ้เด็กน้อยเยอะ ทองตกหายนะครับนี่ ช่วยกันหาทอง นี่ฮีโน่ หนึ่งเจ็ดห้าหัวบาลาน น้ำมันใกล้หมดแล้วครับ <laughs> ต้องเติมน้ำก่อนครับน้ำมัน เดี๋ยวไปไปต่อไม่ได้ครับ น้ำมันก็แพง ลิตรละสามสิบ แพงแพงจัดนะครับ คันซีใหญ่แหนบใหญ่แล้วน้องใจ อ๋อไม่ซอรถดำ
การหัว
ไม่ขึ้นรถดำอ่ะ ดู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  ดูทางหนืดดิ
ดู แม่นี่ค่ะ
อยู่ประมาณ นี่ เกือบพันหนึ่งเนี่ย แกลลอนนี้กี่ลิตร ดูครับ ยังเก่าอย่างนี้แต่แรงจัดนะครับเก่าอย่างนี้ แต่แรงจัด
ไม่จับไอ้เมื่อกี้ไปไหน มาพัน
<laughs>
ใครตัดห้องผมให้รอมากเลย
โอ้
ที่ไหน
ดูดิของผมนี่
รอเลย
โอ้ รอรอ
เรียกมาทำไม
เอาไว้ปัดจ้าง
โอ้ทางเหนือทางเหนือทางเหนือ ติดแท้
คืออะไร อาจจะจอดเลยคุณ
อันนี้เรือปั๊มมาดูดไอ้นี่นะครับ
ที่กองน้ำมันโซล่าแต่งมาใส่
อ๋อ กล่อง
ใส่กองรถเกี่ยวเลย ของรถเกี่ยวเลย
อืมกล่องรถเกี่ยว
ตัดสองตัวตัวนี้
ครับ เป็นกล่องรถเกี่ยวครับ ของโซล่า โอ้โอ้
ไหนไหน
จะจะขึ้นขับเหรอ
เออเดี๋ยวขึ้นขับให้ดู
ถึงเก่าแต่แรงนะ ถึงเก่าแต่แรงเลย นี่ เกินหนึ่งสมุนนะ จะชื่ออะไรนะ
ยังเอาไม่จะเลย
จำชื่อไม่ได้หรอลืมชื่อ ก็หน้าปั๊มเลยเนาะ ปั๊ม ปั๊มรถสีฟ้า
เดี๋ยวฮะไอ้อ้น
เออโอนถึงมวยไงถึงมวย อีกคันหนึ่ง
อันหนึ่งไม่ได้มา
นี่ครับ
แยกเลย ไปเลย
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม นี่ครับบ๊ายบายครับรอชมคลิปต่อไปครับ